ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเดินทางฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปเริ่มชมกันเลยครับผม
ครับผม ป้อมเพชรนะครับผม ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เราก็พากันมาที่ เมืองอยุธยาอีกสักครั้งนะครับผมรอบนี้พามาดูป้อมเพชรกันนะครับป้อมเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติให้ฟังว่าป้อมเพชรมันเป็นยังไงนะครับผม มีภูมิศาสตร์ยังไงอะไรยังไงข้างหลังผมนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมแล้วก็บรรจบครับบรรจบกับนี่ที่ออกมาเห็นไหมเป็นสามแยกเนี่ยออกมากับแม่น้ำป่าสักนะครับเนี่ยที่เรือล่องเข้าไปเนี่ยแม่น้ำป่าสัก ตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาข้างหลังผมนี่ครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูรอบๆเลยครับตรงนั้นวัดอะไรเอ้ยวัดไอ้นี่ไงวัดพนัญเชิงอ่ะ วัดพระนางเชิง พอคนจีนเขาเรียกก็พระนางเชิงพระนางเชิงพระนางเชิงก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับก็กลายเป็นวัดพนัญเชิงนะครับผมก็มาชาวพุทธชาวอะไรเขาก็มากันนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูป้อมเพชรเราเน้นป้อมเพชรนะครับคลิปนี้เราเน้นป้อมเพชรนะครับโอเคครับด้านหลังเราป้อมเพชรเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆกัน ยังมี เหมือนกำแพงนะฮะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันเลยตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ เดินดูกัน นี่ครับ ประมาณนี้ ก็มีไฟนะฮะเนี่ยไอ้กล่องเขียวๆนี่คือไฟ ส่องกลางคืน ส่องกลางคืนให้สวยๆ ประมาณนี้แหละ เราเดินเข้าไปดูกัน นี่ เป็นกำแพงเก่านะครับ ประมาณนี้แตกหักอะไรก็ว่าไป มันเป็นป้อมไง ก็มีเห็นเป็นโพรงอยู่นั่นน่าจะเป็น โพรงที่ไว้อะไรอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย ที่ไว้เกี่ยวกับปืนใหญ่อะไรประมาณนี้ ไว้ป้องกันข้าศึกเข้ามาจาก ทางน้ำนะฮะ มานี้ครับเดี๋ยวเราไปดูใน ทางนู้นครับ เดินไปครับเดินไปรอบๆครับ ก็มีช่องให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เหลือแค่นี้แหละครับผม จริงๆน่าจะรอบหมดแหละ ผม ปลักหักพังมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ไป ดูในมุมกว้างหน่อยครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับนี่ด้านหลังนะติดถนนอู่ทองนะ ด้านหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้านข้างติดแม่น้ำป่าสักนะ ตรงข้ามวัดพนัญเชิงนะ ประมาณนี้ วนกลับ ครับผม เดี๋ยวเราไปเดินดูใกล้ๆกัน เดินดูใกล้ๆกัน ครับอันนี้พวกตู้เขียวๆนี่ไฟนะครับไว้ส่องกลางคืนให้ดูมีสีสันขึ้นมานะครับ ดูซิว่ามันทะลุกันได้ไหม ทะลุกันไม่ได้นะฮะ เป็นวันนี้ เดินไป อันนี้ครับ ก็จะมีเสียง พระสวดหน่อยครับผม ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับสวยงามครับ ครับผมนี่ครับช่องนี้ครับผม เดี๋ยวเราเดินออกช่องนี้เลยครับผม เดินออกช่องนี้เราดูด้านในด้วยมีรอย นะครับ หมุดฝังไว้อยู่ครับ ไม่รู้ เขาฝังไว้เพื่อไม่ให้ถล่มหรือไงเนี่ยไม่ทราบนะ น่าจะบูรณะหรืออะไรเนี่ย นี่เนี่ยเป็นป้อมปืนครับ อันนี้เป็นช่องนะครับ นี่ครับช่องนี้เลยสวยงามครับผม ก็จะเห็น วัดตรงข้ามนะครับน่าจะทำวัดกันหรือยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบนอกกันครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบนอกกัน อาบาสากครับน้ำเจ้าพระยาครับ วัดฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเป็นวัด พุทธไทยสวรรค์นะถ้าจำไม่ผิดนะวัดพุทธไทยสวรรค์นะ นี่ครับ มีกำแพงครับ นี่เป็นไง ด้านบนนะ สวยงาม ก็มีคนเข้ามาชมเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมครับ บริเวณรอบนอก เมื่อกี้ก็เสียงสวดก็เข้าแทรกไปในคลิปนะครับผม ตามนั้นครับตามธรรมชาติครับเราดิบๆครับผมไม่ดัดไม่แปลงเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับคราวนี้ สำหรับวัดมเหเอ้ยไม่ใช่ ป้อมเพชรครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากรถตู้ให้เช่าทั่วไทยติดต่อได้ที่เบอร์ 0939289312 นะครับ หรือเข้าไปชมที่เพจรถตู้ให้เช่าทั่วไทย เพื่อนพาลุยไม่ลุยก็แดกได้ด้วยนะครับ เข้าไปชมในเพจกันได้นะครับ เผื่อเป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า